บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอน สงครามเชิ้ตดำกับชาวป่า ตอน 2
เจ้าคุณรณภพเสนีกับวัลภาสู้พลางถอยพลาง เสียงปืนกลมือดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลา ท่านนายพลผู้เฒ่ากับธิดาของท่านถูกโอบล้อมแล้ว ทั้งสองหยุดชะงักเมื่อแลเห็นกองคำกับพรรคพวกของมันปรากฏตัวขึ้นข้างหน้า เจ้าคุณพาวัลภาวิ่งมาทางซ้ายมือ แต่แล้วสองพ่อลูกก็จนมุมที่หน้าผาแห่งหนึ่งสูงจากพื้นดินในราว100 เมตร
เข้าที่กำบังวรภา
เจ้าคุณรณภพเสนีร้องบอกธิดาของท่าน มันเป็นการต่อสู้แบบจนตรอกเพราะไม่มีทางที่จะหลบหนีไปแล้ว ฝูงทมิฬประดาหน้ากันเข้ามา วลภามานะกัดฟันปล่อยกระสุนสเตนออกไป ช่วยบิดาของหล่อนทำการต่อสู้กับชาวทมิฬอย่างดุเดือด กระสุนทอมสันหมดแล้ว เจ้าคุณรณภพเสนีร้องบอกวลภาให้ส่งสเตนให้ท่าน แล้วเจ้าคุณก็ระดมยิงฝูงทมิฬต่อไป ในที่สุดสเตนกระบอกนี้ก็หมดกระสุน กองคำนำพรรคพวกวิ่งประดาหน้ากันเข้ามาวลภาโผเข้ากอดบิดาของหล่อนด้วยความกลัวตาย
ลุกขึ้นลูก ยกมือยอมจำนนมันเถิด เมื่อมันจะฆ่าแกงเราอย่างไร ก็สุดแล้วแต่บุญกรรม คนเราเกิดครั้งหนึ่งและตายหนหนึ่ง
เจ้าคุณฉุดแขนธิดาของท่านให้ลุกขึ้น ทั้งสองต่างชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ฝูงทมิฬเฮโลกันเข้ามาห้อมล้อม อากัปกริยาที่เคยเคารพนับถือวลภาได้เปลี่ยนแปลงเป็นชิงชังไปหมดแล้ว แล้วกองคำรีบห้ามพรรคพวกของมันไม่ให้ทำร้ายเจ้าคุณรณภพเสนีและวัลภา นางพญาแห่งฝูงทมิฬเดินนำหน้าพาบริวารของหล่อนตรงเข้ามาหาท่านเจ้าคุณและวัลภาอย่างรีบร้อน ใบหน้าของหล่อนทะมึงทึงในตาคมวาว หล่อนหยุดยืนเผชิญหน้าวัลภาแล้วเค้นหัวเราะเสียงลั่น เจ้าผู้บังอาจปลอมแปลงเป็นตัวข้า เทพเจ้าแห่งขุนเขาต้องการชีวิตเจ้าทั้งสองคน หล่อนพูดช้าๆเสียงหนักแน่น แล้วหันมาทางบริวารของหล่อน สั่งให้นำตัวเชลยทั้งสองไปจากที่นั้นทันที เสียงโห่ร้องดังขึ้นอีก สองพ่อลูกถูกฉุดกระชากลากตัวไป พิธีประหารเจ้าคุณรณภพเสนีและวัลภาได้กระทำขึ้นในตอนกลางวันที่บริเวณลานกว้างเบื้องหน้ากระท่อมที่พักของพวกทมิฬนั่นเอง ท่ามกลางความร้อนแรงของแสงแดด ชาวทมิฬต่างยืนอยู่ในแถวอย่างสงบเงียบ ทางขวามือ นายขมังธนูร่างใหญ่3คนยืนเด่นเป็นสง่า ต่างถือธนูในท่าเตรียมพร้อม นางพญาได้ตัดสินลงโทษให้ประหารสองพ่อลูกด้วยลูกธนูอาบยาพิษ ซึ่งการประหารชีวิตจะเริ่มต้นณบัดนั้น เสียงกลองเริ่มต้นแผ่วเบาและดังขึ้นทุกที ทันใดนั้น ชาวทมิฬสองคนก็วิ่งปราดเข้ามาในกระท่อมที่คุมขังของวัลภากับเจ้าคุณรณภพเสนี ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของพวกทมิฬทั้งหลาย วัลภาถูกฉุดคร่าออกมาจากกระท่อม ความตระหนกตกใจบังเกิดขึ้นแก่หล่อนเหลือที่จะกล่าว หล่อนรู้ดีว่าชีวิตของหล่อนจะสิ้นสุดในนาทีนี้แล้ว วัลภาดิ้นรนช่วยตัวเอง แต่ชาวทมิฬทั้งสองได้นำหล่อนมาที่หลักเสาต้นหนึ่งกลางลานดินจนได้ หลังจากนั้นวัลภาก็ถูกมัดมือไขว้หลัง ยืนอยู่ห่างจากนายขมังธนูประมาณ10 ก้าวเท่านั้น นางพญาแห่งฝูงทมิฬยกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะของหล่อน ทันใดนั้น ความเงียบสงบก็เกิดขึ้นทันที หล่อนเดินตรงเข้ามาหยุดยืนเบื้องหน้าวัลภาและยกมือชี้หน้าวัลภาด้วยความเกลียดชัง เจ้าผู้มากด้วยมารยา หลอกลวงให้พวกเราเข้าใจผิดว่าเจ้าเป็นตัวข้า บัดนี้ข้าจะส่งวิญญาณของเจ้าไปเป็นเครื่องสังเวยแก่เทพเจ้าแห่งขุนเขานี้ จงทำจิตใจของเจ้าให้แน่วแน่ ไม่มีใครหรอกที่จะช่วยเจ้าได้ วัลภาอกสั่นขวัญแขวน หล่อนดิ้นรนพลางพูดพลาง โอ๊ย โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ฉันไม่ได้มีความผิดร้ายอะไร คนของท่านเข้าใจผิดเอง นางพญาหัวเราะเสียงแหลมอีก <laughs> ไม่มีทางใดที่ข้าจะอภัยให้เจ้าและพ่อของเจ้าได้ เจ้าจะต้องตายเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้น พ่อของเจ้าก็จะต้องตายเช่นเดียวกัน พูดจบ หล่อนก็ถอยออกมา และพยักหน้ากับนายขมังธนูทั้งสาม วัลภาเป็นลมล้มลงอยู่กับหลักนั่นเอง ทันใดนั้นเอง พวกทมิฬก็พูดพึมพำและมองซ้ายมองขวา เมื่อได้ยินเสียงแตรเดี่ยวดังกังวานมาแต่ไกล เสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นแล้ว นางพญาแห่งพวกทมิฬร้องขึ้นดังๆ
ไอ้หนุ่มต่างถิ่นคงนำพรรคพวกของมันมาช่วยนางผู้หญิงคนนี้ สู้มันพวกเรา อย่ายอมให้มันบุกรุกถิ่นของเราได้
กองคำตะโกนสั่งพรรคพวกของเขาแยกย้ายกันออกจากแถวทันที การประหารชีวิตนักโทษสาวไม่อาจจะทำได้ นางพญาแห่งฝูงทมิฬวิ่งเข้าไปหากองคำซึ่งนั่งกำบังตัวอยู่ข้างกระท่อมหลังหนึ่งและประทับปืนเตรียมพร้อมที่จะทำการยิงต่อสู้กับข้าศึก เชิ้ตดำมาแล้ว กองม้า30คนควบขับม้าออกจากบริเวณป่าทึบทางขวามือ และกระจายแถวออกเป็นหน้ากระดาน เสียงแตรเดี่ยวดังกังวานขึ้นอีก เสือใบกับสิริขี่ม้านำหน้า ถือหอกคู่มือนำบริวารของเขาควบม้าบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่พอเข้ามาในระยะแม่นยำของปืนกลมือ กองคำก็ร้องตะโกนสั่งพรรคพวกของเขาให้ระดมยิงทันที เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว กองม้าเชิ้ตดำ2-3คนถูกกระสุนปืนผงะหงายหล่นลงมาจากหลังม้า แต่เสือใบกับสิริและสมุนของเขาคงควบม้าตะลุยเข้ามาอย่างอาถรรพ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสายตาของวัลภานี้ มันทำให้หล่อนตื่นเต้นยินดีเหลือที่จะกล่าว ถึงแม้ท่านเจ้าคุณรณภพเสนีซึ่งถูกมัดอยู่ในกระท่อม ท่านก็สามารถมองผ่านหน้าต่างออกมาเห็นพวกเชิ้ตดำอย่างถนัดชัดเจน ท่านตื่นเต้นอย่างที่สุดเมื่อแลเห็นกองม้าของขุนโจรทำการรบอย่างกล้าหาญ ไม่ผิดอะไรกับทหารม้าที่ได้รับการฝึกมาอย่างชำนิชำนาญ เชิ้ตดำเข้าถึงตัวพวกทมิฬแล้ว หอกคู่มือแทงซวบลงเสียบอกฝูงทมิฬเหล่านี้ ม้าเกือบ30ตัวเหยียบย่ำเข้าไปกลางหมู่ข้าศึก การตะลุมบอนได้เป็นไปอย่างทรหดและหมายถึงเลือดและชีวิต ในเวลาเดียวกันนั่นเอง อำนวยกับเชิ้ตดำมากมายก็ปรากฏตัวขึ้นที่ชายป่าทางซ้ายมือ ผู้ช่วยของเสือใบซึ่งเป็นนายโจรหนุ่มเลือดร้อน ได้นำบริวารของเขาวิ่งประดาหน้าเข้ามาหาฝูงทมิฬอย่างองอาจ ไม่มีอะไรที่จะขัดขวางการบุกของเชิ้ตดำได้ นางพญาแห่งชาวทมิฬสั่งล่าถอยทันที เชิ้ตดำติดตามอย่างไม่ลดละ แต่ภูมิประเทศจากที่ราบสูงเป็นขุนเขา พวกทมิฬมีความชำนาญในการปีนเขาดีกว่าพวกเชิ้ตดำ จึงพากันรวบรวมกำลังหลบหนีไปได้ กองม้าของเสือใบรีบกระโจนลงจากหลังม้า ปลดปืนยิงเร็วออกมาจากบ่า รุกไล่สังหารข้าศึก เสียงชายโยโห่ร้องของพวกเชิ้ตดำดังไปทั่วบริเวณที่ราบสูง ขุนโจรสั่งสิริผู้ช่วยของเขาให้หยุดยั้งการโจมตีข้าศึก ซึ่งแตกกระจัดกระจายไปหมดแล้ว เขาถือทอมสันคู่มือวิ่งตรงเข้าไปหาวัลภาทันที หล่อนถูกมัดอยู่กับหลักเสา แต่สีหน้าของวัลภาสดชื่นขึ้นแล้ว แววตาเป็นประกายแจ่มใส
คุณวรภา
หล่อนยิ้มให้เขา ความปิติยินดีบังเกิดขึ้นแก่หล่อน เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ หล่อนกับเจ้าคุณรณภพเสนีรอดตายอย่างหวุดหวิด ถ้าหากว่ากองโจรเชิ้ตดำมาถึงช้ากว่านี้เพียง5 นาทีเท่านั้น ชีวิตของหล่อนก็คงจะสิ้นสุดลงด้วยลูกธนูอาบยาพิษ ดิฉันพ้นภัยแล้วค่ะ แก้มัดดิฉันหน่อยสิคะ
คุณอาของผมล่ะครับ
เขาถามถึงเจ้าคุณรณภพเสนี คุณพ่อถูกมัดอยู่ในกระท่อมค่ะ เสือใบหันมาทางนายโจรคนหนึ่ง สั่งให้เข้าไปในกระท่อมเพื่อช่วยเหลือเจ้าคุณรณภพเสนีให้เป็นอิสระ และเขาก็แก้มัดวัลภาออก
ขณะที่ผมนำกองโจรของผมเดินทางมาใกล้จะถึงที่นี่ ผมก็ได้ยินเสียงปืนต่อสู้กัน ผมทราบทันทีว่าเจ้าพวกจอมทมิฬเหล่านี้คงจะก่อการร้ายขึ้น และคุณกับคุณอาคงจะใช้ปืนยิงต่อสู้อย่างดุเดือด ผมจึงรีบนำบริวารของผมมาช่วยคุณ
วัลภาเป็นอิสระแล้ว หล่อนกระพุ่มมือไหว้เขาและกล่าวว่า ขอบคุณเหลือเกินค่ะ ที่คุณกรุณามาช่วยดิฉันไว้ทัน ไม่ ดิฉันกับคุณพ่อก็คงจะถูกฆ่าตาย เจ้าพวกนี้คิดปฏิวัติต่อดิฉันค่ะ ดิฉันกับคุณพ่อได้ต่อสู้จนกระทั่งกระสุนนัดสุดท้าย ในที่สุดก็ถูกมันจับได้ พาตัวมาทำพิธีประหารชีวิตที่นี่ ขุนโจรกล่าวถามทันที
การปฏิวัติเกิดขึ้นเพราะผมเป็นต้นเหตุใช่ไหมครับคุณวรภา
มิได้ค่ะ ดิฉันกำลังจะเล่าให้คุณเรวัตฟังเดี๋ยวนี้ เจ้าพวกทมิฬได้พบนางพญาของมัน ซึ่งหายสาบสูญไปในป่าเป็นเวลาร่วมปี เมื่อมันรู้ความจริงว่าดิฉันไม่ใช่นายของมัน มันก็พร้อมใจคิดจะสังหารดิฉันกับคุณพ่อเสีย แปลกใจเหลือเกินค่ะคุณเรวัต นางพญาของพวกทมิฬมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับดิฉัน ราวกับพี่น้องฝาแฝด เสือใบนิ่งอึ้งไปสักครู่
ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ นับว่าเป็นโชคของคุณที่ผมมาช่วยทัน
วัลภามองดูพวกกองโจรเชิ้ตดำของเสือใบอย่างชื่นชม นายโจรกำลังเรียกแถวเชิ้ตดำให้เข้าประจำที่ตามหมวดหมู่ของตน เชิ้ตดำได้เสียชีวิตไป2 คนจากการสู้รบครั้งนี้ ที่หน้ากระท่อมใหญ่หลังหนึ่ง นายโจรคนหนึ่งกำลังพาท่านเจ้าคุณรณภพเสนีเดินตรงเข้ามาหาเสือใบ ขุนโจรกับวัลภาปราดเข้าไปต้อนรับท่าน
สวัสดีครับ คุณอาของผมปลอดภัยแล้ว
เสือใบพูดพร้อมกับยกมือไหว้ ท่านนายพลผู้เฒ่ายิ้มให้เขา แล้วเข้ามายกมือสวมกอดเขาด้วยความรัก
หลานชาย อาดีใจไม่ผิดอะไรกับตายแล้วเกิดใหม่ ชีวิตของอากับลูกสาวสุดที่รักของอารอดตายได้อย่างหวุดหวิดเพราะความช่วยเหลือของเธอ ขอบใจเธอมาก
ขุนโจรยิ้มให้ท่าน
ไม่ต้องขอบใจผมหรอกครับคุณอา มันเป็นหน้าที่ของผม เดี๋ยวนี้คุณอาปลอดภัยแล้วล่ะครับ กองโจรของผมจะมาสร้างค่ายพักอยู่ที่นี่แต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าวของสัมภาระอันมากมายของเราได้ทิ้งไว้ในป่า หลังจากได้ยินเสียงปืนยิงต่อสู้กัน พวกเราพากันมาแต่ตัวและอาวุธคู่มือเท่านั้น
เจ้าคุณรณภพเสนีมองดูเขาไม่วางตา
อย่าเพิ่งมั่นใจนักว่าเราปลอดภัย นางพญาของพวกทมิฬและเจ้ากองคำจะรวบรวมพรรคพวกของมันยกเข้าตีเราอีก เพราะมันยังมีปืนและกระสุนปืนที่จะทำการสู้รบกับเรา ไอ้พวกนี้โหดร้ายทารุณใจอำมหิตที่สุด
เสือใบว่า
ไม่ต้องวิตกหรอกครับคุณอา บริวารของผมทุกคนล้วนแต่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว และเคยทำการสู้รบมาแล้วอย่างชำนิชำนาญ
ท่านเจ้าคุณถอนหายใจหนักๆมองดูกองโจรเชิ้ตดำของเสือใบซึ่งยืนแถวอยู่อย่างมีระเบียบเรียบร้อย ธงประจำกองสะบัดพลิ้วอยู่ทางหัวแถว
บริวารของหลานชายมีสมรรถภาพเช่นเดียวกับกองทหาร อาได้เห็นแล้ว ทุกคนทำการรบอย่างคล่องแคล่วว่องไว อย่างนี้นี่เล่าเชิ้ตดำของเธอจึงมีชื่อเสียงโด่งดังนัก
ขุนโจรหัวเราะ
<laughs> เชิญคุณอากับคุณวรภาไปทางหน้าแถวเถอะครับ ผมจะได้แนะนำให้รู้จักกับบริวารของผม ทุกคนทราบดีว่าคุณอาได้มีอุปการะคุณต่อผมมากมาย
ครั้นแล้วเขาก็พาสองพ่อลูกและนายโจรเชิ้ตดำคนหนึ่งเดินตรงไปทางหน้าแถวกองโจรเชิ้ตดำ สิริได้บอกแถวกระทำความเคารพด้วยการแลขวา แล้วรองหัวหน้าเชิ้ตดำก็วิ่งเข้ามาหาเสือใบหยุดยืนชิดเท้าตรง ยกมือกระทำวันทยาหัตถ์ท่านเจ้าคุณรณภพเสนี
สวัสดีครับคุณอา ในนามของกองโจรเชิ้ตดำ ผมขอขอบคุณคุณอาอย่างยิ่ง ที่ได้ช่วยเหลือเราให้พวกเรามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ เชิ้ตดำทุกคนจะเคารพนับถือคุณอา ให้เหมือนกับว่าคุณอาเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่ง
เจ้าคุณรณภพเสนียื่นมือให้เขาจับ
ขอบใจมากหลานชาย
สิริเปลี่ยนสายตามาที่วัลภา
ผมยินดีเหลือเกินครับ ที่คุณกับคุณอาพ้นภัยแล้ว
ค่ะก็เพราะความช่วยเหลือของพวกเชิ้ตดำนะสิคะ เสือใบกวักมือเรียกอำนวยซึ่งยืนอยู่หน้าแถวให้มาหาเขา และแนะนำให้อำนวยรู้จักกับท่านเจ้าคุณรณภพเสนีกับธิดาของท่าน อำนวยได้แสดงความเคารพและสนทนากับสองพ่อลูกอย่างสุภาพ เจ้าคุณรณภพเสนีบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกนายโจรเชิ้ตดำฟังโดยละเอียด และท่านยืนยันว่าการที่มนุษย์ทมิฬแตกพ่ายไปครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าการรบจะไม่เกิดขึ้นอีก สนทนากันอีกสักครู่หนึ่งเจ้าคุณรณภพเสนีก็เชิญพวกนายโจรขึ้นไปพักผ่อนในถ้ำของท่าน ขุนโจรได้กล่าวกับท่านนายพลผู้เฒ่า
เชิญคุณอากับคุณวรภาขึ้นไปก่อนเถอะครับ ผมยังมีงานที่จะต้องทำอีกมาก ข้าวของและยุทธภัณฑ์สัมภาระของผมได้ทิ้งไว้ในป่าอีกมากมาย เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทางนี้ ผมก็สั่งให้เชิ้ตดำทั้งหมดทิ้งข้าวของไว้ แล้วรีบเดินทางมานี่ เพื่อช่วยเหลือคุณอากับคุณวรภา ผมจะควบคุมบริวารของผมไปขนข้าวของมาเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นก็จะกะที่ทางสำหรับปลูกค่ายพักของพวกเรา เชิญคุณอากับคุณวรภาไปพักผ่อนเถอะครับ สำหรับไอ้พวกทมิฬไม่มีอะไรที่จะต้องวิตก ผมจะจัดวางกำลังป้องกันไว้ให้พร้อม ถ้าขืนบุกเข้ามาก็จะได้รับมือกัน ผมจะจัดให้หน่วยม้าลาดตระเวนออกทำการลาดตระเวนเดี๋ยวนี้
ใบหน้าของเจ้าคุณรณภพเสนีและธิดาของท่านหมดความวิตกเป็นทุกข์แล้ว สองพ่อลูกได้สนทนากับพวกนายโจรเชิ้ตดำอีก และอีกสักครู่ก็พากันขึ้นไปบนภูเขา ทุกๆคนมองดูเจ้าคุณรณภพเสนีกับวัลภาอย่างชื่นชม เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ